เมื่อฉันได้เห็นเซเว่นอีเลฟเว่นที่คุ้นเคยถูกโจมตี ฉันรู้สึกราวกับมันไม่ใช่แค่เรื่องที่เกิดขึ้นที่อื่น นี่คือหนึ่งในความคิดเห็นของคนญี่ปุ่นที่เขาได้เห็นภาพข่าวที่สื่อดังของประเทศได้รายงานถึงความจริงที่ว่าร้านสะดวกซื้อเซเว่นในไทยถูกโจมตีโดยกองทัพกัมพูชา ยังคงต้องติดตามกันอย่างต่อเนื่องนะครับสำหรับกรณีที่เกิดเหตุการสู้รบบริเวณชายแดนไทยและกัมพูชา โดยล่าสุดนะครับสำนักข่าวใหญ่ของญี่ปุ่นที่มีชื่อว่าไมนิจิชิมบุนเขาก็ได้มีการรายงานข่าวพร้อมกับพาดหัวข่าวไว้ในเว็บไซต์ด้วยนะครับโดยไมนิจิชิมบุนได้พาดหัวข่าวว่าหน้าร้านเซเว่นอีเลฟเว่นที่ถูกทำลาย ครอบครัวผู้สูญเสียร่วมไว้อาลัยเผยให้เห็นจุดเกิดเหตุในการถูกโจมตีที่เมืองไทย หลังจากนั้นนะครับสื่อญี่ปุ่นเขาก็ได้มีการลงเนื้อข่าวไว้ด้วยนะครับโดยระบุว่ารัฐบาลไทยได้เปิดพื้นที่ที่ถูกโจมตีบริเวณชายแดนไทยกัมพูชาให้คณะทูตและสื่อต่างประเทศเข้าร่วมตรวจสอบเมื่อวันที่ 1 สิงหาคมที่ผ่านมาแม้ว่าตอนนี้จะมีข้อตกลงหยุดยิงและมีผลบังคับใช้เมื่อวันที่ 29 กรกฎาคมที่ผ่านมาแต่การวิพากษ์วิจารณ์ยังคงมีอยู่จากทั้งสองฝ่ายและบรรยากาศที่ตึงเครียดยังคงปกคลุมพื้นที่ดังกล่าวหลังจากนั้นนะครับสื่อนี้เขาก็ได้มีการบรรยายถึงที่เกิดเหตุบริเวณเซเว่นอีเลฟเว่นนี้นะครับโดยบอกว่าสีส้มขาวและเขียวป้ายร้านสะดวกซื้อที่คนญี่ปุ่นคุ้นเคยก็กลับหัวลงอย่างน่าเวทนาเพดานทางเข้าร้านมีการชำรุดเสียหายสินค้าในร้านแทบจะจำไม่ได้เลยเหลือเพียงชั้นวางที่ไฟไหม้เกรียมและเศษกระจกที่แตกกระจายไปทั่วบริเวณร้านเซเว่นอีเลฟเว่นที่ติดกับปั๊มน้ำมันในจังหวัดศรีสะเกษทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือของไทยยังคงมีร่องรอยการถูกโจมตีเมื่อวันที่ 24 กรกฎาคมร้านดังกล่าวอยู่ห่างจากบริเวณชายแดนกัมพูชาประมาณ 30 กิโลเมตรและเชื่อว่าถูกจรวดของฝ่ายกัมพูชาโจมตีใส่โดยตรงทำให้มีชาวบ้านเสียชีวิตถึง 8 รายรวมไปถึงเด็กที่กำลังช้อปปิ้งอยู่ในร้านด้วยทางกองทัพและรัฐบาลไทยระบุว่าการปะทะกันได้สร้างความเสียหายใน 3 จังหวัดตามแนวชายแดนโรงพยาบาลได้รับความเสียหายพร้อมกันนี้มีการอพยพประชาชนจำนวนมากและถึงแม้จะมีข้อตกลงหยุดยิงแล้วแต่เมืองต่างๆบริเวณใกล้ชายแดนยังต้องถูกทิ้งร้างและแสดงให้เห็นว่าชีวิตประจำวันยังไม่กลับไปสู่ปกติอย่างสมบูรณ์ครอบครัวผู้เสียชีวิตรวมตัวกันหน้าร้านสะดวกซื้อ พร้อมกับถือรูปในมือและมีการพูดคุยถึงความเสียหายที่พวกเขาได้รับแม้จะมีการหยุดยิงแล้วแต่ความตึงเครียดก็ยังคงอยู่ในบริเวณโดยทั้งสองฝ่ายต่างอ้างว่าอีกฝ่ายละเมิดข้อตกลงหลังจากนั้นสื่อญี่ปุ่นเขาก็ได้มีการปิดท้ายถึงผลกระทบที่มีต่อประชาชนไว้ด้วยนะครับโดยบอกว่านับตั้งแต่การปะทะที่เริ่มขึ้นเมื่อวันที่ 24 กรกฎาคมมีผู้เสียชีวิตจากรายงานทั้งสองฝ่ายรวมกว่า 40 คนแล้วซึ่งส่วนใหญ่จะเป็นพลเรือนและมีผู้ต้องอพยพพลัดถิ่นสูงถึง 300,000 คนโดยหลังจากข่าวที่สื่อญี่ปุ่นสื่อนี้นะครับเขาได้รายงานออกไปในเว็บไซต์เนี่ยก็ทำให้มีชาวญี่ปุ่นจำนวนมากเลยนะครับซึ่งผมเข้าไปดูเนี่ยก็ประมาณ200กว่าคอมเมนต์เลยนะครับที่เข้ามาแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้ส่วนหนึ่งที่เขามาแสดงความคิดเห็นกันเยอะเนี่ยก็เพราะว่าเขามีความรู้สึกร่วมนะครับร้านสะดวกซื้อ 7-11 เนี่ยก็เปรียบเสมือนแบรนด์ที่เป็นชื่อดังของญี่ปุ่นเหมือนกันอย่างชาวญี่ปุ่นท่านแรกที่เข้ามาแสดงความคิดเห็นเนี่ยคนนี้เขาเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการทหารได้เข้ามาบอกว่ากัมพูชาปฏิเสธว่าไม่มีการโจมตีร้านเซเว่นอีเลฟเว่นในประเทศไทยแต่เมื่อพิจารณาจากสถานการณ์แล้วดูเหมือนว่าการโจมตีดังกล่าวเกิดขึ้นจริงอาวุธที่กองทัพกัมพูชาใช้ในการโจมตีครั้งนี้เป็นอาวุธที่ผลิตโดยสหภาพโซเวียตความคิดเห็นต่อมาคนนี้เป็นอาจารย์มหาวิทยาลัยนะครับที่ชื่อว่าคุณนาริยะซูเคกาวะนะครับเป็นอาจารย์ของคณะรัฐศาสตร์และเศรษฐศาสตร์มหาวิทยาลัยโคคุชิกันนะครับและเป็นอาจารย์พิเศษของสถาบันไทยญี่ปุ่นด้วยนะครับได้มาระบุว่าการปะทะบริเวณชายแดนที่เกิดขึ้นในช่วงปลายเดือนกรกฎาคมนั้นส่งผลต่อเศรษฐกิจสำคัญของทั้งสองประเทศความเสียหายโดยตรงต่อประเทศไทยมีมูลค่าประมาณมากกว่า 1,000 ล้านบาทและรัฐบาลไทยได้ประกาศให้ความช่วยเหลือทางการเงินประมาณ 250 ล้านบาทความคิดเห็นชาวญี่ปุ่นคนถัดมานะครับประเทศไทยมีภาพลักษณ์ว่าเป็นประเทศที่สงบสุขแต่ถึงอย่างนั้นก็ยังมีปัญหาความขัดแย้งกับประเทศเพื่อนบ้านอยู่เมื่อฉันได้เห็นภาพเซเว่นอีเลฟเว่นซึ่งเป็นร้านสะดวกซื้อชื่อดังในญี่ปุ่นถูกโจมตีฉันรู้สึกราวกับว่ามันไม่ใช่เรื่องที่เกิดขึ้นกับคนอื่นเหตุการณ์ในยูเครนทำให้การเข้าสู่สงครามเป็นเรื่องง่ายดายแต่ฉันก็หวังว่าพวกเขาจะมีการพูดคุยและหาทางออกได้อย่างประนีประนอมความคิดเห็นต่อมานะครับกัมพูชาพยายามอย่างหนักที่จะเผยแพร่ว่ากองทัพไทยได้สร้างความเสียหายให้กับสถานที่ราชการเช่นโรงเรียนและโรงพยาบาลแต่กลับมีพลเรือนชาวกัมพูชาถ่ายภาพทหารกำลังยิงจรวดจากพื้นที่ที่มีผู้คนสัญจรไปมาเป็นจำนวนมากผลจากการยิงถล่มแบบไม่เลือกหน้าของฝ่ายกัมพูชา ส่งผลให้เกิดความเสียหายต่อสถานที่ราชการในไทยและร้านสะดวกซื้อ ความคิดเห็นต่อมาคนนี้ได้มาพูดถึงภาพของเซเว่นอีเลฟเว่นที่อยู่ในข่าวนะครับ โดยบอกว่าหากมองภาพนี้จะเห็นว่าร้านเซเว่นอีเลฟเว่นติดอยู่กับปั๊มน้ำมัน หากจุดตกกระทบห่างไปเพียง 5-10 เมตร ฉันคิดว่าคงจะเกิดการระเบิดและเพลิงไหม้ขนาดใหญ่ แม้ว่าจะเป็นการยิงโดยไม่ได้ตั้งใจ แต่ฉันคิดว่าการกระทำของกัมพูชาไม่สมเหตุสมผล ความคิดเห็นต่อมานะครับ เมื่อฉันได้เห็นภาพเซเว่นอีเลฟเว่นที่ถูกเพลิงไหม้ ในตอนแรกผมคิดว่าญี่ปุ่นโดนโจมตี เราคงได้เห็นเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นอีกมากมาย ความคิดเห็นถัดมานะครับ ญี่ปุ่นมีความสัมพันธ์อันดีกับทั้งสองประเทศ ดังนั้นจึงไม่สามารถเข้าข้างฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งได้ ความคิดเห็นต่อมานะครับ ฉันสงสัยว่าพวกเขาจะแค้นญี่ปุ่นหรือเปล่า หวังว่าพวกเขาจะเลิกสู้กันเร็วๆนี้ ความคิดเห็นต่อมานะครับ ต่อไปร้านเซเว่นอีเลฟเว่นทุกแห่งทั่วโลกจะต้องออกกฎห้ามคนกัมพูชาเข้าร้าน ความคิดเห็นถัดมานะครับเซเว่นอีเลฟเว่นเป็นบริษัทของญี่ปุ่น ดังนั้นนี่ถือว่าเป็นการโจมตีญี่ปุ่นครับ นี่ก็คือความคิดเห็นของชาวญี่ปุ่นบางส่วนนะครับ และภาพความจริงที่เซเว่นอีเลฟเว่นในประเทศไทย ถูกกองทัพกัมพูชายิงจรวดโจมตีใส่แบบไม่เลือกหน้านะครับ ซึ่งผมคิดว่าที่ชาวญี่ปุ่นเขามีความรู้สึกร่วมในการเห็นเซเว่นอีเลฟเว่นถูกโจมตีครั้งนี้เนี่ย นั่นก็เพราะว่าเซเว่นอีเลฟเว่นเนี่ยนะครับ เป็นเหมือนสัญลักษณ์ของญี่ปุ่นเลยนะครับ เพราะว่าถึงแม้บริษัทจุดเริ่มต้นเซเว่นอีเลฟเว่นเนี่ยจะเริ่มที่อเมริกานะครับ แต่ผู้ผลักดันและขยายธุรกิจจนเป็นแบรนด์ระดับโลกเนี่ย นั่นก็คือบริษัทเซเว่นแอนด์ไอโฮลดิ้งจำกัดของประเทศญี่ปุ่นนะครับ ซึ่งบริษัทนี้ก็เป็นบริษัทแม่ของ 7-Eleven ในญี่ปุ่น และเป็นผู้ควบคุมเครือข่าย 7-Eleven ทั่วโลกด้วยนะครับ แต่ในประเทศไทยเราเนี่ย 7-Eleven ถูกดำเนินการภายใต้บริษัท CPO นะครับ ซึ่งผมก็ต้องบอกเลยนะครับว่าอันนี้เป็นส่วนหนึ่งของคอมเมนต์ที่ผมเลือกมานะครับ ซึ่งจริงๆแล้วความคิดเห็นของชาวญี่ปุ่นเนี่ยก็มีหลากหลายนะครับไม่ว่าจะเป็นความคิดเห็นที่เข้าข้างฝ่ายไทย ความคิดเห็นที่เข้าข้างฝ่ายกัมพูชา หรือความคิดเห็นที่เป็นกลางนะครับ ซึ่งอันนี้เนี่ยเราก็ห้ามเขาไม่ได้นะครับ เพราะแต่ละคนเนี่ยก็มีการรับข้อมูลข่าวสารที่ไม่เหมือนกันนะครับ แต่สำคัญก็คือเราต้องเอาความจริงเรื่องนี้ไปเผยแพร่ให้กับชาวโลกได้เห็นนะครับ เพราะว่าเท่าที่ผมได้สังเกตแล้วเนี่ยทางการไทยของเราก็มีหลักฐานที่ชัดเจน มากกว่าคำพูดลอยๆที่ฝั่งกัมพูชาเขาบอกมานะครับ แล้วเพื่อนๆล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับเรื่องนี้ ถ้าใครมีความคิดเห็นอย่างไรเนี่ยก็สามารถมาพิมพ์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับก่อนจากกันผมก็ต้องขอรบกวนให้เพื่อนๆกดไลค์กดแชร์และกดติดตามกันด้วยนะครับผมจะพยายามหาเรื่องราวใหม่ๆที่ไม่ซ้ำกับช่องอื่นมานำเสนอให้กับเพื่อนๆได้รับชมนะครับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับสวัสดีครับ